ประตูสู่เศรษฐีวันนี้ผมขอเอาใจคนที่รักผ้าขาวม้านะครับและก็พร้อมฉีกกรอบผ้าขาวม้าแบบเดิมๆเพราะว่าที่นี่ผลิตสินค้าที่ทำจากผ้าขาวม้ามาวางขายกว่า 20 ชนิดเลยนะครับแต่ว่าจะมีอะไรบ้างตามผมเข้าไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของไอเดียธุรกิจนี้แล้วนะครับสวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับผ้าขาวม้าครับ
ผ้าขาวม้าค่ะมันเหมือนเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นตัว บ่งบอกแล้วว่าเนี่ยคือความเป็นชาติไทยความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอะค่ะมันไม่เคยมีใครมาออกแบบผ้าขาวม้าเลยเพราะคนเห็นว่ามันเป็นของโบราณอะไรแบบนี้ค่ะไม่มีใครมาแตะต้องในเรื่องของสีแล้วก็ลายของเขาเลยแล้วก็รูปแบบการใช้เนี่ยวิถีการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นผ้าขาวม้าจะเป็นแค่ผ้านุ่งอาบน้ำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเทคนิคหรือมีวิธีการยังไงที่ทำให้ผ้าขาวม้ามันเข้าไปในกลุ่มที่แบบมากขึ้นอย่างโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับ
เรามาดูก่อนว่าคนที่ยังใช้ผ้าขาวม้าอยู่เนี่ยค่ะเพราะอะไรเขาถึงยังใช้อยู่เขาก็บอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ไทยมัน แห้งง่ายเป็นผ้าฝ้ายใส่สบายเหมาะกับอากาศร้อนชื้นของประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะบอกออกมาว่า มันโบราณมันเชยแล้วก็ เป็นผืนๆน่ะไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บข้อดีของเขาไว้อะค่ะแล้วก็เอาข้อเสียค่ะมาเปลี่ยนกลับให้มันกลายเป็นข้อดีเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่สามารถใช้ได้แล้วก็สามารถติดตัวไปได้ ต้นทุนpakamianเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยแค่6หลักเท่านั้นเองอะค่ะ
รายได้ในแต่ละเดือนมากน้อยแค่ไหนอะครับ
มันไม่เท่ากันทุกเดือนขึ้นอยู่กับ ซีซั่นขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วย
ยังเคยสูงสุดนี่เดือนหนึ่งนี่ประมาณถึง7หลักไหมฮะ
เกิน ค่ะ
ครับ
จุดแข็งหลักเลยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากความผูกพันก่อนนะคะเพราะว่าแอนเกิดมาเนี่ยก็คือเห็นผ้าขาวม้ามาตั้งแต่จำความได้เลยก็คือเสียงเครื่องทอผ้ามันอยู่ในหูมาตลอดเวลาแล้วก็สินค้าของเราค่ะค่อนข้างจะหลากหลาย นะคะแล้วก็เหมือนมีความพิเศษของแต่ละชิ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจเองก็ตามก็อยากให้มองใจเราก่อนนะคะอย่างแรกเลยก็คือว่าเราชอบมันจริงหรือเปล่า เรามีความรู้จักกับสิ่งที่เราจะทำอันนั้นมากน้อยเพียงไหน
ครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่นำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดบวกกับใจที่รักในการทำธุรกิจอาจจะทำให้คุณผู้ชมเจอประตูสู่เศรษฐีแบบร้านนี้ได้ครับ